ธี่หยดอ่ะ
<coughs>
<laughs> อันนั้นไม่น่าเรียกซีรีส์เพื่อนอันนั้นอันนั้นเขาเรียกภาพยนตร์เพื่อน
เอาดี เล่นอะไรดี
อืม
โอเมนดีกว่า
กุชชี่มึงเรียนรอดอป่ะ
ไม่
กูเห็นแล้วเห็นไหมกูบอกแล้ว คนหยุดทั้งนั้นเลยไอ้
ล่าสุดได้อะไรมากเลยพี่
อยากไปเหรอ
เหี้ย
กูไปเป็นเพื่อนได้นะ
ไม่ได้อยาก ไม่เอาไอ้เหี้ยเป็นงานวันเกิด
ถ้ามึงจะไปอะพี่
ไม่กูแบบอยากเก็บไว้เผื่อแบบกูป่วยอ่ะตอนสักแปดสักเก้าอ่ะเผื่อป่วยอ่ะแล้วแม่งแบบ
พ่อด้วยว่ะ
ต้องแบบ เสียทิ้งไปเลยนะเว้ยแปดสัปดาห์ที่เรียนไป
ป่วยแล้วครับไป
แล้วแต่ ก็ได้เหมือนกัน ถ้ามึงถ้ามึงไปก็บอกกูเอางี้ดีกว่า
ไม่คือกูพรุ่งนี้จองร้านตัดผมไปแล้วเพื่อน
คือคือมึงไป
ไอ้เหี้ยเอยอยู่ในช็อตอะ
น่าจะ
เฮ้ยเดี๋ยว เหี้ยอะไรอะทำไมกูไม่มี Sentinel อะ
สามตัว แม่งแม่งไอ้เหี้ยอันหญิงกู
โอ้เหี้ยทำไม เอ พี เอส กูมันโง่จังวะ
ใช่ไหม
ไปแล้ว ว่าหลบอยู่ขวา
ไม่มีจ้า
ไทเกอร์ระวังจ่าเอ๋นะเพื่อน
กูเดินเคลียร์ไง
ไม่ไปสี่
แล้วกูเดินเคลียร์จริง
จากเซนส์กู
จะอ้อมมาซีที
แล้วกูลืมเปลี่ยนภาษาไอ้เหี้ยกูนึกว่าเป็นกูเป็นมือใหม่ Yeah yeah I believe it
อืมยิงนกตายเพื่อน
เอาดีตัง
โอ้ยไอ้เหี้ย โอ้ยไอ้เหี้ยตอนนี้แบบ หน้าจอโทรศัพท์กูมีแต่รูปคาริน่าขึ้น
เอาดีตัง
ธรรมดาน้องธรรมดา มีสกายตัวเนื้อ